แหม พี่หลงจะออกตรงนี้เลยครับ จับตาดูนะผู้ชม โอ้ สายลุยอยู่แล้วครับ สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCK กับผมนะฮะทินทบัณฑิต หน้างานใหม่ท่านผู้ชมกำลังเปิดแปลงเลย แล้วก็ในคลิปนี้นะฮะ ขอได้รับความขอบคุณจาก ผู้ใหญ่ยาว แล้วก็ปลัดนุสจมดครับ มาแถวนี้ฮะ ป๋าขับ10 ล้อท่านผู้ชม บอกว่าหนืดกำลังได้ที่เลย <laughs> อยากเจอตัวอยู่เหมือนกัน วันนี้เราได้เจอกันแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังทางหัวหน้าบอยด้วย ที่ดูแลสถานที่ฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูทีมงานเรา จะเอาดินขึ้นมานะผู้ชมวิ่งในแปลงนี่แหละ เขาบอกว่าเกิดเป็น10 ล้อครับไม่ต้องกลัวงานแบก มี10 ล้อในก้นบ่อนะฮะสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวต้องเข็นดันกันก่อน CAT 320 D ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นซีรีส์ one ครับ ไม่มีรหัสตัวเลขตามท้ายฮะ นั่นก็หมายถึงว่าเป็นตัว D รุ่นที่1นะ มี D ซีรีส์ one แล้วก็ซีรีส์ 2ครับตัว 2 นี่ก็มีทั้งกรองเล็กกรองใหญ่ฮะ แล้วก็มี 320 D2 GC ตัว GC นี่ก็หมายถึงว่า4สูบนะครับ General Construction ครับในความหมายเขา มาเรามาดูบริบทนี้นะผู้ชม มาดู10 ล้อฮะโอ้ทางออกนี่คือว่าสุดจัดครับ ต้องแข่งกันละครับท่านผู้ชมจะมารอให้ฟ้าฝนมันแห้งคงเป็นไปไม่ได้ครับ มีแดดออกจัดๆแบบนี้ฮะต้องเตรียมตัว ไปที่ไหนต้องเจอกันท่านผู้ชม พี่หลงเรา และแน่นอนครับ รถขุดน้องใหม่ฮะ SANY ตอนนี้ก็ขึ้นไปเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในเมืองไทยนะย้ำนะครับว่าเมืองไทย หลายคนก็ยังไม่เชื่อฮะ หาว่าเรานี่โม้ไปหรือเปล่า จริงๆหลายคนก็พอรู้แหละ ว่าสเปคเป็นแบบไหนนะฮะ4สูบ common rail มิตซูบิชินะ158แรงม้า มุงกีก็จริงๆสเปคนี่ก็ใกล้เคียงกับโกเบฮะ แต่ว่าราคาห่างกันอยู่ล้านหนึ่ง คนที่ลงทุนรถขุด เขาบอกว่ามันคืนทุนไว้ครับผู้ชม ในราคา 3 ล้านกลางๆก็สามารถที่จะทำงานคู่ขนานกับรถราคา 4 ล้านได้ 4 ล้านไปปลายก็มี เห็นมาแล้วหลายบ่อหลายคลิปนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าเราอวย SANY เราพามาดูน้องใหม่นี่แหละครับ ว่ามีเหตุผลอะไรทำไมคนถึงติดอกติดใจ บางคนก็บอกว่าแรงงัดแรงขุดมันจะไหวหรือเปล่ารถราคา 3 ล้านกลางๆซื้อมาแล้วจะขายให้ใคร ถ้าเกิดว่าในเมื่อเครื่องจักรมันหมดอายุไขนะฮะ ก็มีที่รองรับอยู่ครับท่านผู้ชมอ่ะมาดูช็อตนี้ก่อน6 ตัก 7 ตักครับเอาไม่เยอะครับ ดินมันหนืดมันนวดท่านผู้ชม โอ้ แม่ พี่หลง ตาหวานเราฮะ จมซะแล้ว เอาดินเข้ามาเทในก้นบ่อนะ ดินแห้งกับดินผง โอ้ แม่ยังเอารอดอยู่ครับยังเอารอดอยู่ รอดได้รอดได้ แม่เสียงหวานดีฮะ พี่หลงจะออกตรงนี้เลยครับ จับตาดูท่านผู้ชม โอ้ สายลุยอยู่แล้วครับ เดี๋ยวต้องรอฮะรอจังหวะ แม่ฮีโน่นะครับ500เมกา แต่ว่าติด โลโก้วิกเตอร์มาใช้ได้ฮะใช้ได้ <laughs> เอา ออกไหมฮะพี่หลงเรา ดูทรงก่อน มีหลายเหตุการณ์อยู่ครับก็เป็นคลิปแรกที่เราเข้ามาในบ่อนะฮะพามาดูบรรยากาศโดยรวมแล้วกัน เดี๋ยวในคลิปหน้าฮะก็จะพาเฟ้นทีละช็อตทีละช็อต รับชมกันไปฮะ เมื่อกี้เราค้างในเรื่องของ SANY อยู่ถามว่าซื้อไปแล้วเมื่อเครื่องจักรมันถึงอายุไขเสื่อมสภาพหรือว่าเบื่อหน่ายกันนะฮะ จะขายให้ใครใครจะเป็นคนรับซื้อ บริษัทเขาก็เคลมอยู่ครับบอกว่า 10,000 ชั่วโมงนี่ ยังมีราคาค่าตัวอยู่ใน rate หลักล้านนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึง10,000 ชั่วโมงอยู่ใน step ของ 6,000 7,000 ชั่วโมง ก็มีราคาค่าตัวล้านกว่าๆครับผู้ชม ล้านกลางๆถึงล้านปลายๆเกือบ2 ล้านเลยล่ะ มันก็มีคำถามมาอย่างนั้นเอ๊ะทำไมมันไม่ถึง 2-3 ล้านเหมือนเขา คำตอบไม่ง่ายฮะ มันถูกกว่าเขาล้านหนึ่งคุณผู้ชมถูกเขา1.2 ล้านเอาง่ายๆเลย ถูกกับรถตลาด1,200,000 บาทครับเพราะฉะนั้นส่วนต่าง ในตลาด ราคาซื้อต่อราคาขายต่อราคาซื้อคืน มันก็อยู่ใน step ประมาณนี้ครับ ถือว่าคุ้มทุนอยู่ครับ ออกมา3 ปี 4 ปีใช้จนได้กำไรแล้วฮะ ตรรกะคิดง่ายๆครับ ออกรถมาผ่อนเดือนละประมาณราว 60,000 ไปปลาย 70,000 อ่ะ 70,000 เนาะ สมมติว่ามีงานเช่าเหมาแมคโครก็ตอนนี้ ขั้นต่ำก็เดือนละ120,000ครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าขับเอง มันก็ยังเหลือราคา ต่อเดือนอยู่ มีกำไรต่อเดือนอยู่เดือนละประมาณ 50,000 บาท คิดกันง่ายๆนะ ถ้าเกิดว่าจ้างเขาขับก็เดือนละ 20,000 ก็ยังเหลือ 30,000 อยู่ครับ น้ำมันนี่แน่นอนเป็นของเถ้าแก่คนจ้างงาน ส่วนเราก็คือ ดูแลรักษารถ การ PM ก็เป็นในเรื่องของบริษัทฮะ มาตรฐานโรงงานให้มา 8,000 ชั่วโมงบางคนอาจจะได้ถึง 10,000 ชั่วโมงก็สุดแท้แล้วแต่เงื่อนไขครับ ไม่ฟิกตายตัว เดี๋ยวต้องมาทำทางเชื่อมครับทางเชื่อมให้กับทางฟูโซ่ขึ้น ช่วงล่างใหญ่ยาวนะ มันเทียบเท่า LC เลยครับโอ้หินเลย แม่เจอหินนะ บางคนก็ยังไม่มั่นใจครับว่ามันสู้หินได้ไหม เรานำเสนอกันไป ก็มีคลิปที่มันจะแจ้งบ้าง คลิปที่มันก้ำก้ำกึ่งกึ่งบ้าง เจอหินแรงยังดีอยู่ครับ ก็มีหลายทีมงานฮะยกเซตเลย ปะ สู้กันฮะ โอ้ แหมลมฮะ สบายสบายอยู่ เรียบร้อยฮะในคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมและก็ติดตามไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย